มีคนอยู่สองประเภทบนโลกออนไลน์ คนที่ใช้ VPN กับคนที่ไม่รู้ว่า ไอ พี address ของตัวเองกำลังตะโกนบอกตำแหน่งให้กับอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา ด้วย NordVPN คุณจะกลายเป็นเหมือนผีในโลกออนไลน์ วันนี้ผมจะสอนวิธีตั้งค่าใช้งานกับทุกอุปกรณ์ของคุณปลดล็อกคอนเทนต์ สตรีมมิ่ง และแม้แต่โอนถ่ายไฟล์แบบเข้ารหัสเหมือนสายลับ ด้วยฟีเจอร์ที่เรียกว่า Meshnet มาแอบหายตัวกันเถอะ ก่อนอื่น VPN คืออะไร เวลาคุณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตข้อมูลของคุณจะเดินทางแบบเปิดเผย เหมือนมอเตอร์ไซค์วิ่งบนทางหลวง ใครก็ตามที่เฝ้าดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต แฮกเกอร์หรือแม้แต่เว็บไซต์ ก็สามารถเห็นว่าคุณไปที่ไหนบ้าง VPN อย่าง NordVPN จะสร้างอุโมงค์เข้ารหัสที่ปลอดภัย เป็นเลนส่วนตัวของคุณเอง เพื่อให้ข้อมูลของคุณเดินทางได้อย่างปลอดภัย มันจะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ที่ปลอดภัย ซึ่งจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแทนคุณแล้วส่งข้อมูลกลับมาผ่านอุโมงค์นั้น สิ่งนี้จะซ่อนตำแหน่งจริงของคุณ และทำให้การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคุณ เป็นความลับส่วนตัว ไม่ว่าคุณจะใช้งาน Wi-Fi สาธารณะพยายามเข้าถึงเนื้อหาจากต่างประเทศ หรือแค่อยากควบคุมความเป็นส่วนตัวของตัวเองมากขึ้น NordVPN ก็ทำให้ทุกอย่างง่ายสุดๆ ตอนนี้มาเริ่มตั้งค่ากันเลย เริ่มต้นโดยคลิกลิงก์พิเศษ ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่าง เพื่อรับข้อเสนอที่ดีที่สุดของ NordVPN ลิงก์นั้นจะพาคุณมาที่หน้า landing page นี้ คลิกปุ่มสีส้มเพื่อเริ่มต้นแล้ว คุณจะเห็นตัวเลือกแพ็กเกจสี่แบบได้แก่ Basic Plus Complete และ Prime ส่วนตัวผมแนะนำแพ็กเกจ Plus เพราะคุ้มค่าที่สุด พร้อมฟีเจอร์เสริมอย่างตัวจัดการรหัสผ่านการบล็อกโฆษณา และการป้องกันการท่องเว็บขั้นสูงทั้งหมดนี้เพิ่มเงินจากแพ็กเกจ Basic แค่ประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์ต่อเดือนเท่านั้น คลิกปุ่มเลือกแพ็กเกจที่คุณต้องการแล้ว คุณจะเข้าสู่หน้าชำระเงิน กรอกอีเมลของคุณเลือกส่วนเสริมที่ต้องการและเลือกวิธีชำระเงินไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต PayPal หรือแม้แต่คริปโตหากคุณต้องการความเป็นส่วนตัวเต็มที่ ไม่มีทดลองใช้งานฟรีแต่มีการรับประกันคืนเงินภายใน สามสิบ วันดังนั้น จึงไม่มีความเสี่ยงเลย หลังจากชำระเงินแล้วระบบจะดำเนินการคำสั่งซื้อของคุณสักครู่หนึ่ง จากนั้นคุณจะถูกพาไปยังหน้าการยืนยันนี้ คลิกปุ่มสีน้ำเงินที่เขียนว่า Activate NordVPN Account ถัดไปคุณจะต้องยืนยันอีเมลของคุณ หากคุณใช้ Gmail หรือผู้ให้บริการอีเมลรายใหญ่อื่นๆ คุณสามารถคลิกปุ่มด้านล่างเพื่อเปิดบัญชีอีเมลของคุณได้ โดยตรงจากหน้านี้ จากนั้นตรวจสอบกล่องจดหมายเข้าในอีเมลที่คุณใช้สมัคร และค้นหารหัสยืนยันของคุณ นำรหัสนั้นมาวางที่นี่ได้เลย ถัดไปสร้างรหัสผ่านสำหรับบัญชี NordVPN ของคุณ จากนั้นคลิกปุ่มเพื่อดาวน์โหลดแอปสำหรับระบบปฏิบัติการของคุณ แล้วคลิกไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาเพื่อเริ่มการติดตั้ง ทำตามขั้นตอนที่โปรแกรมติดตั้งแนะนำเพื่อเริ่มต้นใช้งาน คอมพิวเตอร์ของคุณอาจขอสิทธิ์เพิ่มเติมระหว่างการติดตั้ง ที่นี้คุณจะเห็นว่าเมื่อแอปติดตั้งเสร็จแล้ว มันจะเปิดขึ้นมาบนเดสก์ท็อปของฉันทันที ดังนั้นฉันจะปิดหน้าต่างติดตั้งไปเลย และปิดแท็บที่ไม่จำเป็นออกด้วย โอเค ตอนนี้ NordVPN ติดตั้งเสร็จแล้ว มาดูกันว่าการเริ่มต้นใช้งานมันง่ายแค่ไหน เมื่อฉันคลิกที่ Quick Connect ตรงมุมขวาบน NordVPN จะค้นหาเซิร์ฟเวอร์ที่เร็วที่สุดใกล้ตัวฉัน และล็อกการเชื่อมต่อของฉันทันที แค่นั้นเองง่ายมาก รวดเร็ว เป็นส่วนตัวและปลอดภัยในไม่กี่วินาที พูดตรงๆเลยนะฉันอยากให้ทุกอย่างในชีวิตง่ายแบบนี้บ้าง แล้วมันทำอะไรได้จริง ๆ บ้างล่ะ เมื่อคุณคลิก Quick Connect NordVPN จะเข้ารหัสข้อมูลอินเทอร์เน็ตของคุณ และส่งผ่านเซิร์ฟเวอร์ที่ปลอดภัย นั่นหมายความว่า ไอ พี address และกิจกรรมออนไลน์ของคุณจะถูกซ่อน ไม่ให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต แฮกเกอร์หรือใครก็ตามที่แอบดูบน Wi-Fi สาธารณะเห็นได้ ถ้าคุณอยากปิด VPN เมื่อไหร่ก็แค่คลิกปุ่ม Disconnect ได้เลย Quick Connect เป็นวิธีที่ง่ายมากในการเปิด VPN และเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ที่ใกล้ที่สุด แต่ถ้าคุณอยากเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ในสถานที่เฉพาะล่ะ คุณก็สามารถทำได้หลายวิธีเหมือนกัน ตรงนี้คุณจะเห็นว่ามีแผนที่ของสหรัฐอเมริกาอยู่ ถ้าผมอยากเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ที่ฟลอริดา ผมก็แค่คลิกที่ไมอามี่ได้เลย และเหมือนกับปุ่ม Quick Connect เลยมันจะเชื่อมต่อผมกับเซิร์ฟเวอร์ที่ไมอามี่โดยอัตโนมัติ ตอนนี้คุณก็สามารถเชื่อมต่อกับประเทศอื่นได้ด้วย คุณสามารถทำได้โดยเลื่อนดูแผนที่เพื่อหาตำแหน่งอื่น หรือเลือกจากรายชื่อทางด้านซ้ายก็ได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ที่อิตาลีผมก็แค่พิมพ์คำว่าอิตาลีแล้วคลิกที่อิตาลีจากรายชื่อได้เลย แค่นั้นเองผมก็เหมือนได้ไปอยู่ที่อิตาลีแล้ว ไม่ต้องใช้พาสปอร์ตหรือซื้อตั๋วเครื่องบินเลย เจ๋งใช่ไหมล่ะ ตอนนี้คุณก็เห็นแล้วว่าการเชื่อมต่อ VPN อย่างปลอดภัยมันง่ายแค่ไหนแล้ว ถ้าผมบอกว่ามันง่ายกว่านี้ได้อีกล่ะ ถ้าคุณต้องใช้ NordVPN บ่อยๆ คุณก็คงไม่อยากต้องมาตั้งค่าทุกครั้งที่เปิดอุปกรณ์ใช่ไหมล่ะ นั้นเดี๋ยวผมจะสอนวิธีให้มันทำงานเงียบๆอยู่เบื้องหลังเพื่อให้คุณปลอดภัยตลอดเวลา ที่มุมล่างซ้ายให้คลิกไอคอนรูปเฟือง เพื่อเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นที่หัวข้อ General ให้เปิดสวิตช์ที่เขียนว่า Launch the app on computer startup แบบนี้พอคุณเปิดคอมพิวเตอร์ NordVPN ก็จะเริ่มทำงานทันที ต่อไปมาตั้งค่า Auto Connect กัน ทางด้านซ้ายให้คลิกที่ Auto Connect แล้ว เปิดสวิตช์สำหรับกรณีที่ใช้งานเครือข่ายที่ไม่ไว้วางใจ ตอนนี้ทุกครั้งที่คอมพิวเตอร์ของคุณเชื่อมต่อกับเครือข่ายใหม่ V P N ก็จะเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติ ตรงนี้คุณจะเห็นว่าผมเชื่อมต่อกับเครือข่ายอยู่ถ้าผมอยากให้เครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายที่ไว้ใจได้เพื่อไม่ให้ V P N เปิดเองผมก็แค่กดปุ่ม Trust ตรงนี้ และตอนนี้คุณจะเห็นว่า V P N ถูกปิดใช้งาน เพราะผมใช้ Wi-Fi ที่ไว้ใจได้อยู่ การลบเครือข่ายที่ไว้ใจออกก็ง่ายเหมือนกัน คุณสามารถคลิกไอคอนลบที่อยู่ข้างชื่อเครือข่ายได้เลย แค่นั้นเองผมก็กลับมาเชื่อมต่ออัตโนมัติกับเซิร์ฟเวอร์ที่เร็วที่สุดอีกครั้ง ถ้าคุณอยากให้เชื่อมต่ออัตโนมัติกับเซิร์ฟเวอร์เฉพาะเจาะจงก็เลือกประเทศจากเมนู drop down แล้วเลือกเมือง หรือจะเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เร็วที่สุดก็ได้ ต่อไปมาคุยกันเรื่อง Kill Switch กันบ้าง ใช่ฟังดูน่ากลัวนิดหน่อย แต่จริง ๆ แล้วมันง่ายมาก ทางด้านซ้ายให้คลิกที่ Kill Switch หลักการทำงานของ Kill Switch ก็คือถ้าการเชื่อมต่อที่ปลอดภัย กับเซิร์ฟเวอร์ V P N ของคุณหลุดด้วยเหตุผลใดก็ตามคุณสามารถตั้งค่าให้แอปบางตัวหยุดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่ปิดแอปนั้นไปเลยเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลของคุณรั่วไหล โดยไม่ได้ตั้งใจ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมไม่ต้องการให้ Slack เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแบบเปิดและอยากใช้ Slack เฉพาะตอนที่เชื่อมต่อ V P N เท่านั้น ผมสามารถเลือก Slack จากรายการแอปพลิเคชันนี้แล้ว เปิดมันเพื่อเพิ่มเข้าไปในรายการ Kill Switch ได้ ดังนั้นตอนนี้ถ้าการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นอกที่ปลอดภัยของผมหลุดแอปที่อยู่ในรายการนี้ก็จะหยุดส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตแบบเปิดทันที และถ้าคุณเปิดสวิตช์นี้ไม่เพียงแต่แอปจะหยุดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเท่านั้นแต่แอปเหล่านั้นจะถูกปิดไปเลยเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นเจ๋งใช่ไหมล่ะ จริง ๆ แล้ว Kill Switch ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นหรอก สุดท้ายนี้มาคุยกันเรื่อง Threat Protection กันดีกว่า คลิกที่ไอคอนโล่ทางด้านซ้ายเพื่อเปิด Threat Protection Pro ที่นี้ถ้าคุณซื้อแพ็กเกจ Plus หรือสูงกว่าคุณจะสามารถใช้ฟีเจอร์ Threat Protection Pro ได้ ซึ่งจะเปิดใช้งานการป้องกันมัลแวร์การป้องกันการท่องเว็บขั้นสูง และการบล็อกโฆษณากับตัวติดตาม คลิกปุ่ม Finish Now เพื่อเริ่มตั้งค่า การทำตามขั้นตอนเพื่อตั้งค่านี้ใน N O จะทำให้คอมพิวเตอร์ของคุณขอสิทธิ์เพิ่มเติม อนุญาตทุกอย่างที่ระบบขอได้เลย คลิกปุ่ม Continue ที่ด้านล่างติ๊กถูกเพื่อเปิดใช้งาน Cloud-based Press Netflix Link ใด ๆ ที่มีในคำแนะนำแล้วทำตามขั้นตอนที่ปรากฏ และเมื่อคุณตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้ว คุณจะเห็นหน้าจอแบบนี้ที่แสดงว่าการตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว และตอนนี้คุณได้เปิดใช้งานการป้องกันมัลแวร์การป้องกันเบราว์เซอร์ขั้นสูง และการบล็อกโฆษณากับตัวติดตามแล้ว สุดท้ายนี้ผมแนะนำให้เปิดใช้งาน D N S Filtering ซึ่งจะช่วยบล็อกโฆษณาและเว็บไซต์อันตรายในระดับโดเมน ตอนนี้ V P N ของคุณกำลังทำงานเงียบๆอยู่เบื้องหลังแล้ว การท่องอินเทอร์เน็ตด้วย V P N จะเป็นอย่างไรบ้าง ลองมาดูเรื่องทั่วไปที่คุณควรรู้กันดีกว่า การท่องอินเทอร์เน็ตโดยเปิด V P N นั้น แทบจะเหมือนกับการท่องเว็บ โดยปิด V P N เลยเพียงแต่ปลอดภัยกว่ามาก ดังนั้นถ้าผมเข้า google ดอท คอม และเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ในสหรัฐ ผมจะเห็น Google ในแบบที่ผู้ใช้ในสหรัฐเห็นกัน แล้วถ้าเราลองเปลี่ยนประเทศดูจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนที่เจ๋งก็คือเราสามารถทำแบบนั้นได้ง่ายมาก บน Mac จะมีไอคอน Nord อยู่ที่แถบเมนูด้านบน และเมื่อไรก็ได้คุณสามารถเปิด NordVPN เวอร์ชันย่อขึ้นมาแล้ว เปลี่ยนตำแหน่งที่ตั้งของคุณได้เลย งั้นเรามาเปลี่ยนตำแหน่งไปที่ญี่ปุ่นกัน แล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น NordVPN จะค้นหาเซิร์ฟเวอร์ที่ดีที่สุดให้ เชื่อมต่อไปที่โตเกียวแล้วตอนนี้ ลอง refresh Google ดู แล้วแค่นั้นเองเราก็ได้ Google เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้ว โอเคแล้วเราจะทำอะไรกับพลังและความยืดหยุ่นใหม่ดีๆล่ะ หนึ่งในกรณีการใช้งานที่พบได้บ่อยมากคือการปลดล็อกคอนเทนต์ที่ถูกจำกัดตามภูมิภาค ตัวอย่างเช่นลองเข้าไปที่ Netflix กัน สมมติว่าผมมาจากสหรัฐแล้วเดินทางมาอยู่ที่ญี่ปุ่น และอยากดูรายการเดิมที่เคยดูที่บ้าน ถ้าผมเข้าไปล็อกอิน Netflix บนเครือข่าย Wi-Fi สาธารณะที่โรงแรมนี่น่าจะเป็นสิ่งที่ผมจะเห็น ขณะที่เราเลื่อนดูลองสังเกตคอลเลกชันของรายการและภาพยนตร์ต่างๆ ถ้าเราสลับกลับไปที่สหรัฐอเมริกา แล้ว refresh Netflix อีกครั้ง จะเห็นว่าเมื่อเราเลื่อนดูเวอร์ชันของสหรัฐเนื้อหาก็จะแตกต่างออกไป นั่นเป็นเพราะว่าสหรัฐอเมริกามีคลังเนื้อหาที่แตกต่างจากญี่ปุ่นโดยสิ้นเชิง และเพราะเราสามารถเข้าถึงคลังเนื้อหาอื่นนี้ ได้ผมก็สามารถตามดูรายการเดิมที่เคยดูที่บ้านได้ต่อ ตอนนี้เราก็ปกป้องคอมพิวเตอร์ของคุณเรียบร้อยแล้ว แต่แล้วโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตของคุณล่ะ ต่อไปผมจะสอนวิธีปกป้องอุปกรณ์อื่นๆของคุณด้วย NordVPN ใช้งานได้กับอุปกรณ์มือถือเครื่องเล่นเกม และแม้แต่สมาร์ททีวี ส่วนใหญ่แล้วคุณแค่ค้นหาแอปนี้ในร้านแอปของอุปกรณ์คุณได้เลย แต่ถ้าต้องการความปลอดภัยแบบมั่นใจที่สุด แนะนำให้ดาวน์โหลดลิงก์อย่างเป็นทางการโดยตรงจากเว็บไซต์ NordVPN บนโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตของคุณให้เข้าไปที่ nord ดอท คอม แล้ว เข้าสู่ระบบบัญชีของคุณ โดยแตะที่เมนูแฮมเบอร์มุมขวาบนจากนั้นแตะที่เข้าสู่ระบบทำตามขั้นตอนที่แนะนำเพื่อเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย เมื่อคุณเข้าสู่หน้าบัญชี NordVPN แล้ว ให้แตะเมนูแฮมเบอร์เกอร์ที่มุมขวาบนอีกครั้ง เลือกดาวน์โหลด จากนั้นไฟล์ดาวน์โหลดที่เหมาะกับอุปกรณ์ของคุณจะปรากฏขึ้น แตะปุ่มเพื่อดาวน์โหลดแล้วทำตามขั้นตอนที่แนะนำ ถ้าใช้ iPhone แบบนี้ระบบจะพาฉันไปที่ Apple App Store ปกติแล้วคุณอาจจะเห็นปุ่มรับ แต่เนื่องจากฉันเคยดาวน์โหลดแอปนี้มาก่อนแล้ว ฉันจึงเห็นไอคอนดาวน์โหลดรูปเมฆแล้วก็สามารถแตะเปิดได้เลย แอป NordVPN จะเปิดขึ้นบนโทรศัพท์ของคุณ ดำเนินการตามขั้นตอนที่แนะนำต่อไปได้เลย ฉันจะกดยอมรับ จากนั้นคุณจะต้องเข้าสู่ระบบ แตะปุ่มเข้าสู่ระบบ แล้วเข้าสู่บัญชี NordVPN ของคุณ เมื่อคุณเข้าสู่ระบบเสร็จแล้ว อาจมีการถามว่าคุณต้องการให้ส่งการแจ้งเตือนหรือไม่ เลือกการตั้งค่าที่คุณต้องการได้เลย ฉันจะกดอนุญาต และเหมือนกับบนคอมพิวเตอร์ฉันสามารถกดเชื่อมต่อด่วน เพื่อเปิดใช้งาน VPN ได้เลย ครั้งแรกที่คุณเปิดใช้งาน VPN อาจต้องให้สิทธิ์เพิ่มเติมกับโทรศัพท์ของคุณ ดังนั้นให้ทำตามขั้นตอนที่แนะนำเพื่อให้ตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์ แต่สลับได้เลยแล้วก็กดอนุญาต ตรงนี้ฉันต้องใส่รหัสผ่าน iPhone เพื่อยืนยันตัวตน และมีแจ้งเตือน ให้เปิดใช้งานการป้องกันภัยคุกคามด้วยฉันก็จะเปิดใช้งานเลย จากนั้นฉันจะเชื่อมต่อใหม่เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงมีผล แค่นี้เองฉันก็เชื่อมต่อ VPN บนโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่ฉันจะท่องเว็บได้อย่างปลอดภัยไม่ว่าจะใช้ Wi-Fi หรือเครือข่ายมือถือก็ตาม เหมือนกับบนคอมพิวเตอร์เลยการตั้งค่าทั้งหมดก็มีเหมือนกันทุกอย่าง คุณสามารถไปที่โปรไฟล์ตรงมุมขวาล่างแล้ว เปิดการตั้งค่าด้วยไอคอนรูปเฟืองที่มุมขวาบนเพื่อปรับตั้งค่าการเชื่อมต่ออัตโนมัติได้ ถ้าคุณอยากเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์เฉพาะก็สามารถทำได้ที่นี่เหมือนกัน แต่คุณจะสังเกตเห็นว่าโดยปกติแล้วแผนที่จะซูมออกไปที่สหรัฐอเมริกาและดูเหมือนว่าตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางของสหรัฐ แต่ถ้าคุณซูมเข้าไปคุณจะเห็นได้เลยว่าคุณเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ไหน โดยเฉพาะและคุณก็แตะเลือกได้ อย่างตรงนี้ผมสามารถเชื่อมต่อกับดัลลัสได้เลย เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถ้าอุปกรณ์มือถือและคอมพิวเตอร์ของคุณก็ได้รับการปกป้องแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่า NordVPN ยังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์เหล่านี้เข้าหากันอย่างปลอดภัยได้ด้วย แม้จะอยู่คนละเครือข่ายก็ตาม นั่นแหละคือสิ่งที่ Meshnet ทำ มันเชื่อมต่ออุปกรณ์ของคุณเข้าด้วยกันเหมือนอยู่ในเครือข่าย Wi-Fi เดียวกันไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกก็ตาม คุณจึงสามารถแชร์ไฟล์หรือเข้าถึงอุปกรณ์อีกเครื่องได้อย่างเป็นส่วนตัวเต็มที่ บนคอมพิวเตอร์ให้คลิกที่ไอคอนนี้ที่มีวงกลมสี่วงเชื่อมต่อกัน นี่คือไอคอน Meshnet แล้วก็เปิดใช้งาน Meshnet คุณอาจจะได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้ว่าฟีเจอร์ Meshnet จะไม่ทำงานถ้าเปิด Auto Connect อยู่ ดังนั้นเราต้องปิด Auto Connect ก่อน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะไปปิดให้เร็วๆนี้ จำไว้นะครับมันอยู่ในเมนูการตั้งค่าคุณเข้าไปได้ โดยคลิกที่ไอคอนรูปเฟือง จากนั้นที่แถบด้านซ้ายให้เราไปที่ Auto Connect แล้วปิดการใช้งาน Auto Connect โอเคกลับไปที่ Meshnet แล้วเปิดใช้งานเราต้องเชื่อมต่อ VPN ใหม่เพื่อเปิด Meshnet นั้นคลิกที่ปุ่มเชื่อมต่อใหม่ได้เลย และเมื่อเชื่อมต่อแล้วคุณจะเห็นว่าคอมพิวเตอร์ของคุณได้รับชื่อ NordVPN ด้วย เหมือนกับที่อยู่ ไอ พี มาทำแบบเดียวกันนี้บนอุปกรณ์มือถือกันบ้าง บนมือถือให้แตะที่ไอคอนรูปคนเล็กๆ มุมขวาล่างเพื่อเปิดโปรไฟล์ แล้วอย่าลืมว่าเราต้องปิด Auto Connect ก่อนถึงจะเปิด Meshnet ได้ ไปที่ไอคอนรูปเฟืองแล้วปิด Auto Connect กลับมาแล้วแตะที่ Meshnet จากนั้นเปิด Meshnet เมื่อโหลดเสร็จคุณจะเห็นว่าเหมือนกับบนคอมพิวเตอร์อุปกรณ์นี้ก็ได้รับชื่อ NordVPN และมีที่อยู่ ไอ พี ด้วย เราจะกดเข้าใจแล้ว ตอนนี้ลองเลื่อนลงมาแล้วแชร์ไฟล์กัน ผมอยากจะส่งไฟล์วิดีโอขนาดใหญ่จากโทรศัพท์ไปยังคอมพิวเตอร์ ดังนั้นผมจะกดแชร์ไฟล์แล้วก็กดรูปภาพ ในแกลเลอรี่ของผมมีรูปภาพและวิดีโอสุ่มๆอยู่เยอะเลย แต่ผมจะส่งวิดีโอบันทึกหน้าจอความยาว เจ็ด นาที สามสิบเก้า วินาทีที่เพิ่งอัดไว้เมื่อกี้นี้ ปกติแล้วไฟล์แบบนี้จะใหญ่เกินกว่าจะส่งจากอุปกรณ์หนึ่งไปอีกอุปกรณ์ผ่านอีเมลหรืออะไรแบบนั้น ถ้าผมใช้ Google Drive หรือ Dropbox ก็จะเปลืองพื้นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์ที่มีค่า ดังนั้นแทนที่จะทำแบบนั้น เราสามารถส่งไฟล์ผ่าน Meshnet ได้ เมื่อผมเลือกไฟล์วิดีโอแล้ว มันจะถามว่าต้องการส่งไฟล์ไปที่อุปกรณ์ไหน เราจะเห็นในคอมพิวเตอร์ว่าชื่ออุปกรณ์ของคอมลงท้ายด้วย lewis dot nord นั่นแหละคืออุปกรณ์ที่เราต้องเลือกตรงนี้ ผมจะกดเลือกอันนั้นในโทรศัพท์แล้วก็กดส่งบนโทรศัพท์ มันจะแจ้งว่ากำลังรอคอมพิวเตอร์ยอมรับคำขอเพื่อส่งไฟล์ ถ้าคำขอนี้ไม่แสดงขึ้นมาบนคอมพิวเตอร์ทันที ให้ลองกลับไปที่หน้าเลือกเซิร์ฟเวอร์หลักแล้วกลับมาที่ Meshnet อีกครั้ง แล้วคุณจะเห็นว่าตอนนี้โทรศัพท์ปรากฏอยู่ในรายชื่ออุปกรณ์แล้ว และจะมีการแจ้งเตือน File Request for Request ที่มุมขวาบน ถ้าแจ้งเตือนนั้นแสดงขึ้นมาแล้ว หายไปก่อนที่คุณจะได้กดอาจจะเห็นจุดสีแดงอยู่ข้างไอคอนกระดิ่งนี้ด้วย คลิกที่ไอคอนกระดิ่งแล้วคลิกตรวจสอบบนการแจ้งเตือนจากนั้นกดยอมรับไฟล์ ตอนนี้คุณจะเห็นบนโทรศัพท์ว่ามันเริ่มส่งไฟล์แล้ว และเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะขึ้นว่า File Transfer Complete บนโทรศัพท์ และเราก็จะเห็นว่ามันเสร็จสมบูรณ์ที่คอมพิวเตอร์ด้วย ผมจะคลิก Show in Finder เพื่อเปิดไฟล์นั้น แล้วก็ลอง Preview วิดีโอ ดูสิ ไฟล์บันทึกหน้าจอของผมอยู่ตรงนี้แล้ว ผมเพิ่งสาธิตให้ดูว่าคุณจะส่งไฟล์อย่างปลอดภัยด้วย Meshnet ได้ยังไง แต่คุณจะใช้เทคโนโลยีเดียวกันนี้เพื่อดึงไฟล์จากระยะไกลได้ไหม แน่นอน อันนี้จะซับซ้อนขึ้นอีกนิด และอยู่นอกขอบเขตของบทเรียนนี้ แต่ถ้าคุณสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติม ให้ไปที่มุมล่างซ้ายของแอปบนคอมพิวเตอร์แล้วคลิกที่ Knowledge Base เมื่อโหลดเสร็จแล้ว ให้ค้นหาคำว่า Meshnet แล้วคลิกที่คู่มือสำหรับผู้ใช้ Meshnet ตรงนี้ให้คลิกที่เยี่ยมชมเอกสาร Meshnet ที่นี่คุณจะสามารถอ่านคู่มือ Meshnet แบบละเอียดสำหรับการใช้งานต่างๆ เช่น การเล่นเกม การเข้าถึงไฟล์จากระยะไกล และการทำโปรเจกต์ร่วมกัน ถ้าคุณสนใจจะใช้ฟีเจอร์เหล่านี้ผมขอแนะนำอย่างยิ่งให้ลองเข้าไปดูเอกสารนี้ โอเค ตอนนี้อุปกรณ์ของคุณก็ปลอดภัยแล้ว และการท่องเว็บของคุณก็เป็นส่วนตัว ถ้าคุณยังไม่ได้สมัครอย่าลืมว่าลิงก์ในคำอธิบายด้านล่างมีข้อเสนอที่ดีที่สุดอยู่แล้ว เอาละตอนนี้ไปท่องเว็บอะไรแปลกๆกันเถอะ ตอนนี้ไม่มีใครแอบดูคุณแล้วนะ